เมื่อเจอกันเรายกมือไหว้ กล่าวทักทายคำว่าสวัสดี ลาลาลา ลาลาลา มา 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 เรามาเจอกัน ฉันยินดีที่ได้พบเธอ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราเรียนหน่วยคมนาคม วันนี้นะคะ กิจกรรม เจ้า มันจะคล้ายๆ กั๋นเจ้า คมนาคมทางบกนะคะ ก่อนอื่นกิจกรรมเคลื่อนไหววันนี้ krutoy จะมาพาเด็กๆ ทำโยคะกัน อ๋อ เด็กๆ ว่าอันนี้มันเหมือนอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าคันธนู เด็กๆ ลองทำสิคะ ทุกคนลองทำ ไหนใครทำได้ ดูภาพแล้วใครทำได้ โอ้ เอาค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่วยนับหน่อย หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้เรียกว่าคันธนู อ๋อ ดูแล้วทำได้ อ้าว เก่งมาก อ้าว ต่อไป อันนี้เรียกว่าท่าพระจันทร์เสี้ยว ไหนลองทำสิคะ ทำยังไง อันนี้คือพระจันทร์เสี้ยว โอ้ เยี่ยมมากเลย ต่อไปค่ะ อันนี้เรียกว่านกบินค่ะ ถอยวงหน่อยนะ ใครบังเพื่อน นกบิน ระวังด้วย ไม่ล้มค่ะ ไม่ล้มนะคะ ใครล้มถือว่าร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ น่ารักมาก ต่อไป อันนี้เรียกว่าก้นโด่ง โอ้ ต้องขยับวงออกด้วย อย่าขยับวงเข้านะคะ เดี๋ยวจะชนเพื่อนได้ ก้นโด่ง ไหนก้นใครไม่โด่ง ต้องเอาก้นแนบไปกับเท้า อะตอมเอาก้นแนบไปกับเท้า โชกันเอาก้นแนบไปกับเท้า ใช่แล้วก็เด้งก้นขึ้นมา เรียกว่าก้นโด่ง ต่อไป อันนี้เรียกว่าต้นไม้ ต้นไม้ทำยังไง ถอยออกไปหน่อย ถอยออกไปหน่อย อย่าบังเพื่อน ต้นไม้ ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ ขอบคุณค่ะ อังเปาถอยนิดนึงค่ะ อันนี้เรียกต้นไม้ ต้นไม้มีชีวิตนะ ยังไม่ตาย ต่อไปอันนี้เรียกท่าแมว แมว แมวไหน แมวเหมียว แมวเหมียว ยืนก้มตัว ยืนขึ้น เอามือแตะที่เท้า ใครทำได้ยืนตรง ก้นโด่ง ขาตึงนะ ขาตึง อ่ะ บอสทำ ได้เก่งมากเอาหมดหรือยังต่อไป ตั๊กกะแตนแน่ ตั๊กกะแตนตำค่ะอุยกขาด้วยตั๊กกะแตนนี่เรียกว่าตั๊กกะแตนเนี่ยใครทำได้ตั๊กกะแตน โอ้เฮียเตอร์เขาเปลี่ยนเป็นตั๊กกะแตนแล้วลูก เฮียเตอร์เปลี่ยนเป็นตั๊กกะแตนตั๊กกะแตนต้องนอนตั๊กกะแตนมันไม่ยกก้นแบบนั้นนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะต่อไปสุนัขยืดตัว สุนัขยืดตัวก้มลงไปโอ้เก่งมากเลยต่อไปเรือ เรือแขนไปข้างหลังเลยนะเรือนะเรือนะใครทำได้นะเรือนะมือไม่จับเท้าค่ะตอมเหยียดแขนไปตึงๆเรือนะคะ อุ้ยทำไมเยอะจังเลยต่อไปสุนัขก้มตัว สุนัขก้มตัวทำยังไงโอ้ เหมือนน้องหมาเลย <laughs> สุดท้ายเลยค่ะท่าผีเสื้อนั่งเรียบร้อย ขอบคุณค่ะถอยก้นไปนิวตันขยับก้นออกไปให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเจ้าขาถอยหลังออกไปนิดนึงได้ไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ปอขยับออกนิดนึงอ่ะผีเสื้อผีเสื้อเอาเท้าไปยังไงคะเอาเท้าติดกันเห็นไหมเห็นไหมคะเอาเท้าชนกันอ่ะบิวทำถูกบิวทำสวยอะตอมขยับเข้ามานิดนึง บิ๊กบอสทำได้บิ๊กบอสต้องเอาเท้าชนกันเหมือนเพื่อนด้วยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเขาจะเอาฝ่าเท้ามาชนกันแบบนี้ เนี่ยแล้วก็เอามือวางไว้เป็นผีเสื้อโอ้เก่งไหมคะ เอาตบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลยพี่พรพักวิดีโอกำเตอร์แล้วกันเดี๋ยวมันหายไหมได้หรอแต่ชอบ มันเป็นรูปอะไรเขาเรียกว่าอะไร มันมีหูมีตามีหน้าไหมคะ อ่ะมันเป็นคนแต่ว่ามันเป็นลักษณะมืดๆเราเรียกมันว่า เงา เงาใช่ไหมคะอันนี้เขาทำท่าอะไรคะ ทีนี้ krutoy มีเกมอ้าวยืนขึ้นค่ะ ยืนตำแหน่งขอดูวงกลมของเด็กๆหน่อยนะคะขยับมานะคะถอยหลังนิดนึงขอบคุณค่ะอย่าขยับเยอะค่ะขอบคุณค่ะเหมือนที่เตรียมกันไว้เหมือนที่เราจัดไว้เลยเยี่ยมมากค่ะขอบคุณครับขยับมาครับ แบบเฮียเตอร์ไม่ถูกนะคะแบบเฮียเตอร์ไม่ถูกปล่อยมือเลยค่ะเฮียเตอร์ปล่อยมือขอบคุณครับน้องขวัญข้าวขยับมาหนูชนอุปกรณ์รอบนอกห้องไม่ได้เดี๋ยวอันตรายทั้งหมดแถวตรงค่ะ บิ๊กบอสต้องขยับเข้ามามิลินต้องขยับเข้ามาเดี๋ยวอันตรายค่ะทั้งหมดแถวตรง อะตอมพร้อมนะคะทีนี้ krutoy จะเกมของ krutoy คือ krutoy จะวางรูปไว้แบบนี้ดูนะ ดูนะข้างหน้าเด็กๆนะจะเป็นวงกลมนะคะดูนะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายไปเป็นวงกลมนะคะถ้า krutoy ทำสัญญาณว่าหยุดนะคะใครอยู่ตรงท่าไหนให้ทำท่าแบบเงาอันนี้ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ มันต้องลองค่ะมันต้องลองยืนให้ตรงค่ะยืนให้ตรงพี่ขยับมาค่ะผู้หาขยับหน่อยค่ะขอบคุณครับ ยืนให้ตรงกับเงานะคะโอเคนะคะ ยังเหลืออยู่ มีหลายท่าไหมคะลูก มันมีหลายท่าไหมคะ มันมีหลายท่ามากเลย พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ หันหน้าไปทางขวามือค่ะ เราจะหมุนไปทางโน้นให้เดิน ข้อตกลงคือไม่เหยียบป้ายนะคะ เด็กๆต้องเดินรอบๆป้ายนะคะ ถ้าเด็กๆเหยียบป้ายแสดงว่าคนนั้นทำไม่ถูกละ นะคะ เดินหันหน้าไปทางนี้ทุกคนหันไปทางขวา ใช่ นี่เรียกว่าขวา ทางขวาหันหน้าไปทางนู้นค่ะภูผาอันนี้เรียกว่าขวา โอเค คุณเต้ยจะเคาะจังหวะนะคะอ้าวไปค่ะ เดินช้าๆเดินเป็นวงกลมค่ะ เดินค่ะเดินห้ามเหยียบป้ายนะคะ ห้ามเหยียบป้ายนะคะ เร็วๆเลยค่ะเร็วๆเลยค่ะเร็วๆเลยค่ะ เร็วๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องมีป้ายอยู่นะคะใครไม่มีป้ายอยู่ไม่ถูกนะคะอ้าวหยุดค่ะ ใครไม่มีป้ายเดินไปหาป้ายสิคะใครไม่มีป้าย นิวตันยังไม่มีป้ายเดินค่ะถอยค่ะ ใครไม่มีป้ายอยู่ตรงหน้าใครไม่มีป้ายอันนี้ของใครดี ภูผามานี่ภูผาไม่มีป้ายภูผามานี่ค่ะภูผากลับมาหาคุณต้อยตรงนี้ค่ะ ข้างถนนใครไม่มีป้ายเห็นไหมคะมีคนไม่รู้เรื่อง นี่ลินเล็กไปตรงนู้นเลยค่ะไปหาณนนท์เลย
ไม่มี
อ้าวโน่นข้างเจ้าขาเลยบ้างหนึ่งอันเชิญเลยค่ะ ทีนี้ป้ายที่อยู่ตรงหน้าทำท่ายังไงคะทุกคนทำเลยค่ะ ใครทำได้
เจ้าขาทำได้ เขาทำอย่างนี้
<laughs> เก่งจังเลยค่ะคุณพรถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยนะคะเพราะหนูสีขาวได้เยอะไปต่อค่ะเดินเดี๋ยวเวลาเดินให้เดินดูป้ายก้าวขาไป ก้าวขาไปจึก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 เพลงไม่ได้เปิดจึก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 เดินดีๆเดินดีๆตอนเดิน จึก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 เครื่องบินกลางปีกในเครื่องบินเครื่องบินบิน หยุดค่ะ เอาขยับเร็วๆขยับเร็วๆไออุ่นขยับอีกไออุ่นขยับอีกขยับอีกแม่ซี่ขยับอีกขยับอีกขยับอีก มีบ้างนี่หนึ่งป้ายใครไม่มีมาเทียเตอร์มาเลยเอาท่าอะไรท่าอะไรทำท่ายังไงทำท่ายังไงทำท่ายังไงเอาของอะตอมง่ายจังทำท่าตรง ไหม โอ้ของเมสซี่เหมือนเลยของผู้หาทำยังไง ของเทียเตอร์ทำยังไงครับดูรูปของเทียเตอร์ทำยังไง โอ้ไงคะ ขออีกรอบหนึ่งไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุดค่ะ ใครไม่มีป้าย มาเทียเตอร์ทำไมไม่มีป้ายตลอดขยับมาลูกทำท่ายังไงคะเจ้าขาทำท่าอะไร ทำอย่างนี้ ขอนข้าวปวดหัวมากเลย ขอนข้าวกำลังปวดหัวไปอีกหนึ่งรอบค่ะเดี๋ยวจืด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 หยุดค่ะ ใครไม่มีป้าย เนี่ยเหลืออยู่นี่หนึ่งอัน เฮียเตอร์นิวตันมานิวตันมานิวตันมา ของหนูถูกแล้วของหนูถูกแล้วเมซี่มานี่ลูกเมซี่มานี่แล้วว่าอยู่นี่หนึ่งอันเมซี่มานี่พี่บอลถูกแล้วค่ะโอเค1 2 3ทำท่าค่ะไม่จับป้ายค่ะขอบคุณค่ะ ทำยังไงคะ ของหนูทำไมง่ายอ่ะ โอ้เก่งจังเลยอ่ะทุกคนก้มลงไปหยิบป้ายขึ้นมาให้ krutoy ค่ะ ไม่เดินมาค่ะไม่เดินมาค่ะไม่เดินมาค่ะ ไม่เดินค่ะไม่เดินค่ะไม่เดินค่ะ เมื่อกี้เราทำกิจกรรมเคลื่อนไหวไปแล้วใช่ไหมคะสนุกไหมคะกิจกรรมนี้ สนุกไหมคะเมื่อกี้เด็กๆชอบท่าอะไรมากที่สุดเลย อย่างนี้เหรอเด็กๆว่าท่าอันไหนง่ายที่สุดเลย อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อท่าไหนยากที่สุดเลย อย่างนี้ อ๋อโอเคนั่งลงค่ะเอามือจับหัวค่ะเอามือจับไหล่ยื่นแขนออกไปพับแขนเข้ามาค่ะมือวางที่ตักน่ารักจริงนะคุณครูชมว่าหนูเป็นคนเก่งวันนี้นะคะหน่วยคมนาคม กิจกรรม เรื่องการคมนาคมทางบกนะคะวันนี้ krutoy ใส่ชุดเหมือนตำรวจไหม แต่จริงๆเราเป็นอะไร อ๋อเป็นผู้กำกับลูกเสือนะคะวันนี้เรามาดูการคมนาคมทางบก สำหรับเด็กๆแล้วมองมาดูตรงนี้เด็กๆเห็นอะไรคะ อ๋อจักรยานอันนี้เป็นจักรยานสามล้อปั่นได้ไหมใครปั่นจักรยานสามล้อได้ ใครปั่นจักรยานแบบไม่มีล้อได้ โอ้ตบมือให้ค่ะ โอ้ ภูผาปั่นได้เห็น อันนี้เขาเรียกจักรยานสามล้อเพราะว่ามันมีกี่ล้อนับเลยค่ะ1 2และ3จักรยานสามล้อนี่ดีนะคะมีข้อดีคือปั่นแล้วมันไม่ล้มไม่ล้มวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องกฎจราจรเรื่องของการจอดการเดินการขับขี่นะคะทีนี้เอาจักรยานสองล้อเรามีกี่คันลูก1และ2ทีนี้มันมีอีก1คัน <laughs> อันนี้เราเรียกว่า อันนี้เรียกว่าจักรยาน อันนี้มีกี่ล้อคะ วันนี้ขออนุญาตไม่ปั่นนะมันมีที่ปั่นไหมเนี่ย มันเป็นขาไถแบบนี้ ให้ใช้ขาไถแบบนี้เอาโอเคไหมคะอันนี้เรียกว่าขาไถนะปลอดภัยอยู่นะคะฝึกการทรงตัวเนาะ ทีนี้นะคะมาดูต่อเวลาเราจะขับขี่นะคะสำคัญที่สุดเลยไม่ว่าจะขี่จักรยานหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ต้องสวมอะไรคะเนี่ย หมวกกันน็อกวิธีการสวมหมวกกันน็อกที่ถูกต้องมาพี่นนท์มา krutoy หน่อยพี่นนท์นั่งเรียบร้อยเลย คนเก่งมาเลยครับวิธีการสวมหมวกกันน็อกที่ถูกต้อง เด็กๆใส่หมวกกันน็อกไหมคะ รถ เก๋งรถปิกอัพรถยนต์รถบรรทุกเราใส่หมวกกันน็อกไหมไม่ใส่นะเราใส่สำหรับหมวกอะไรคะ เราใส่สำหรับรถอะไร ถ้ารถจักรยานกับรถมอเตอร์ไซค์วิธีการใส่หมวกกันน็อกที่ถูกต้องมันจะมีหมวกเราใส่ทำไมคะหมวกกันน็อกใส่ทำไม ถ้าเกิดว่าเราหกล้มเนี่ยตัวนี้จะ ป้องกันสมองของเราไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือนนะคะเราต้องล็อกอันนี้ให้เรียบร้อยนะคะต้องล็อก ถ้าเราไม่ล็อกเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะหมวกกระเด็นออกเราก็อาจจะตายได้เลยคนไหนที่รถล้มแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เลยอันนี้ผู้ชายต่อไปผู้หญิงหนึ่งคนใครจะมาเป็นคนใส่หมวกกันน็อกให้ krutoy ดี krutoy ขอเลือกคนที่นั่งเรียบร้อยนะคะเอาขันข้าวขันขวัญข้าวมาขวัญข้าวมาได้ขวัญข้าวก็ได้มา เหมือนกันเลยค่ะผู้หญิงกับผู้ชายนะคะใส่คุณพ่อคุณแม่คนขับก็ต้องใส่นะคะคนซ้อนก็ต้องใส่เข้าใจไหมคะ
แต่แม่
ใส่คนเดียวได้ไหมคะ ใส่คนเดียวก็ไม่ปลอดภัย
แต่แม่หนูไม่ใส่
กฎหมายบอกว่าต้องใส่หมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนขี่หรือคนซ้อนท้ายเข้าใจไหมคะ
แต่แม่หนูไม่ใส่
อ๋อไม่ปลอดภัยเข้าใจต้องไปบอกคุณพ่อกับคุณแม่นะคะถ้าใครไม่ใส่ปลอดภัยไหมคะ
แม่หนูมีหมวกกันน็อก
อ๋อ
แต่แม่กับพ่อหนูมีหมวกกันน็อกใหม่ๆ
อ๋อบดีเลยแล้วต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ซื้ออันนี้เป็นของเด็กเลยนะคะเนี่ย
หมวกกันน็อกใหม่ๆ
โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ นี่หมวกกันน็อกเนาะเดี๋ยวขอให้นะคะ ใครที่ขี่รถยนต์ก็ปลอดภัยนะคะไปอีกอย่างขอเชิญฟังข้าวเลยค่ะแต่ใครขี่มอเตอร์ไซค์กับจักรยานต้องใส่หมวกอันนี้นะคะขอบคุณณนนท์เชิญค่ะทีนี้มารู้จักป้ายจราจรกันนะคะเอามือจับหัวค่ะเอามือแตะไหล่ค่ะ มือวางที่ตักค่ะก้นติดพื้นนะคะเด็กมาดูป้ายแรกที่ krutoy จะแนะนำนะคะ ตัวอะไรคะตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัว P นะคะ ป้ายนี้นะคะเขาเรียกว่าป้ายห้ามจอดเพราะมันมีเครื่องหมายกากบาทอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แปลว่าห้ามจอดถ้าเด็กๆไปเห็นป้ายอันนี้ตรงไหนเด็กๆจอดรถไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่จอดไม่ได้ต้องผ่านไปที่อื่นเข้าใจไหมคะอันนี้คือห้ามจอดตรงนี้เราจะจอดไม่ได้นะเสร็จแล้วพอเรามาเรื่อยๆเด็กๆจะสังเกตเห็นอะไรคะ ทางอะไรอ๋อเก่งจังเลยตบมือให้หันษาหน่อยค่ะเราเรียกมันว่าทางม้าลายเพราะมันมีลายเหมือนตัวอะไรคะ ม้าลายทางม้าลายมีไว้ทำอะไรคะ
ไว้เดิน
มีไว้ทำอะไรคะ
ไว้เดิน
เขาบอกว่าหยุด ให้คนเดินข้ามถนนตรงนี้นะขอบคุณขวัญข้าวค่ะเห็นไหมคะ krutoy ขับมอเตอร์ไซค์มาขับจักรยานมาตรงนี้จอดได้ไหมคะไอ้จอดไม่ได้ krutoy ต้องไป Krutoy เจอทางม้าลายป้ายขึ้นมาสีแดง stop หยุด Krutoy ต้องทำยังไงคะ หยุดไปได้ไหมคะ ไปไม่ได้อ้าวเมสซี่มาหา Krutoy นะคะเมสซี่มารออยู่ตรงนี้ เมสซี่จะเดินข้ามถนนถ้า Krutoy ขับไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ชนใครคะ ชนเมสซี่คนข้ามถนนก็ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนก่อนจะข้ามถนนโอเคไหมคะอ้าวรถจอดเมสซี่ข้ามถนนได้เลยค่ะ เห็นไหมคะรถก็จะไป ไปตามถนนเสร็จแล้วอันนี้คือสัญญาณอะไรคะ
สัญญาณไฟแดง
อ๋อสัญญาณไฟจราจรเดี๋ยว Krutoy จะเปลี่ยนให้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ เป็นสีแบบนี้ต้องทำยังไงคะ หยุดใช่ไหมคะแต่ถ้าไฟจราจรมันเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ ยังไงคะ ไปได้อันนี้ป้ายมันบอกว่าให้ไปยังไงคะ เก่งมากเลี้ยวไปทางซ้ายนะคะขออนุญาตย้ายหน่อย เลี้ยวมาตรงนี้จะเป็นป้ายนี้เขาบอกว่า bicycle parking เป็นที่จอดอะไรคะ จอดรถอะไรเนี่ยรูปอะไร เป็นที่จอดรถจักรยานแล้วก็จะเอาจักรยานมาจอดไว้ตรงนี้เห็นไหมคะ ละมีใครอยากจะลงมือทำกิจกรรมบ้างเอ่ย โอ้ขอเสียงเฮงนะเลย โอ้โห ตบมือให้คนเก่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆไม่ต้องเชียร์นะคะอังเปากับมิลินเล็กจะเริ่มไปที่ป้ายแรกป้ายแรกจอดได้ไหมคะอังเปาปั่นไปเลยค่ะ ค่อยๆปั่นนะคะอาเลียวทีนี้เจออะไรคะอังเปา อายุดอังเปาทางมาเลยเอาพี่บิวมาเลยค่ะพี่บิวมาข้ามถนนเลยค่ะ พี่บิวจะค่ะจอดรอให้บิวข้ามถนนกันนะบิวข้ามถนนหน่อยค่ะ มองซ้ายมองขวาข้ามถนนมาเลย ทีนี้รถก็ไปได้ค่ะขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวปั่นไปเจอไฟอะไรคะ ไฟแดงไฟแดงหยุดไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง หยุดเจอไฟแดงแล้วหยุดนะคะไฟเขียวแล้วค่ะอังเปาเลี้ยวอะไรคะเลี้ยวซ้ายไปเลยจืดจืดเอารถมาจอดดีๆเลยอังเปาปั่นมาเลยเอารถมาจอดที่จอด ให้สวยๆค่ะหันออกมา จอดรถยังไง มิลินเล็กขยับมาเลยขับมาเลยค่ะขับมาจอดเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะจอดจักรยานที่ parking เลยนะคะ กับหันษาพร้อมหรือยังคะ ไปที่ป้ายที่หนึ่งเลยค่ะป้ายนี้จอดรถได้ไหมคะเด็กๆจอดไม่ได้ไปเลยค่ะต้องผ่านไปเลยนะคะครับ ได้แล้วแต่อย่าชนกันสิคะหันษาไปก่อนหันษาปั่นไปก่อนบิวต้องรอจังหวะด้วยหยุดหยุดบิ๊กบอสข้ามถนนมาเลยไป เอาให้หันษาไปก่อนเจอไฟอะไรคะ ไฟเขียวไปได้ไหม ไปได้ป้ายเลี้ยวอะไรคะ เลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปทางไหนหันษาเลี้ยวซ้าย ไปที่จุดจอดจักรยานให้เรียบร้อยเลยค่ะเย้ เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะระวังนะดูป้ายจราจรด้วยนะคะ ไปเลยค่ะดูป้ายจราจรด้วย จอดไม่ได้เอาเจอคนข้ามถนนทำยังไงคะจอดผู้โดยสารข้าม เพื่อนข้ามทางม้าลายมาเลยค่ะ ไป ไฟอะไรคะ ไฟเขียวไปเลี้ยวอะไรคะเลี้ยวซ้ายไปที่จุดจอดจักรยานเลยค่ะ ไปเลยจอดจักรยานเลยค่ะ สาร ผู้ขับขี่พร้อมหรือยัง โอ้ใครจะไปเป็นคนข้ามถนนคะไปเลยค่ะเดินทางเลยเมสซี่ไปเลย ป้ายแรกจอดได้ไหม เมสซี่รอด้วยเมสซี่ดูด้วยเก่งมากเขาจอดแล้วเราก็ข้ามถนนเลยจ้า ไป ไฟอะไรคะ ไฟเขียวเลี้ยวซ้ายเลยเมสซี่อะตอมอย่ามัวแต่หัวล้อไป <laughs> มัวแต่หัวล้อจอดเลยลูกเมสซี่ ไฟเขียว โอเค ระวังลูกระวังระวังอะตอมต้องระวังนะ บิ๊กบอสไปตั้งลำตรงนู้นมา อะไรครับ เอาผู้พาจะไปข้ามทางม้าลายได้เชิญค่ะ หันหน้ามาเลยค่ะ ค่ะพี่บอสไปเลย พี่บอสเดินทางเลยค่ะ ระวังนะคะ สังเกตด้วยนะมีคนขอข้ามถนนไหม ตรงนั้นจอดได้ไหมคะบอส จอดไม่ได้เนาะ มีเพื่อนขอข้ามถนนได้หยุดให้เพื่อนข้ามถนนด้วย ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะนิวตันไม่จับค่ะนิว บอสไปเลยจอดจักรยานด้วยนะคะ โอเคทางเลยค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะขับขี่ปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยค่ะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะมีคนข้ามถนนด้วยไฟอะไรคะ ไฟเขียวไปเลยค่ะปั่นเลยค่ะ ไฟเขียวเดินทาง โอ้นิวตันต้องระมัดระวังนะคะอันตรายจอดจักรยานเลยค่ะดีมากค่ะ ผู้โดยสารผู้ขับขี่โชคดีเดินทางปลอดภัยค่ะไปเลยค่ะ เดินทางโชกันเดินทางจอดไม่ได้นะคะ ตรงนั้นจอดไม่ได้ โอ๊ยอย่าเหยียบนะคะ ระวังค่ะ ผู้โดยสารมีคนขอกดขอข้ามถนนค่ะ โอเคเอาไปเลยลูกไปเลย ไฟเขียว จอดจักรยานเลย ไปค่ะขวัญเจ้าขาเชิญค่ะ เจ้าขารีบไปค่ะ จอดจักรยานให้เรียบร้อยค่ะ เอามือจับหัวค่ะ เอามือจับไหล่ค่ะ ยื่นแขนออกไปค่ะ พับแขนเข้ามาค่ะ มือวางที่ตักนิรินนั่งที่สัญลักษณ์ดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจริงนะ คุณครูชมว่าหนูเป็นเด็กดีคนเก่ง หนูขยับขึ้นมาหันษาขยับขึ้นมา นิรินทร์พรประภาขยับขึ้นมา ขวัญข้าวขยับขึ้นมาติดๆกันเลยค่ะ เอาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราทำกิจกรรมอะไรกันคะ
ขับรถ
ขับจักรยานตามป้ายอะไรคะ ป้ายจราจร เรามีจักรยานอะไรคะ
จักรยาน
จักรยาน3ล้อ กี่คันคะเนี่ย2คัน เวลาขี่จักรยานนะคะ เด็กๆสวมอะไรด้วยคะทุกครั้ง เวลาเด็กๆเดินทางไปกับคุณพ่อคุณแม่อะตอมขอบคุณครับโชกันขอบคุณครับ เวลาเด็กๆขี่จักรยานหรือจักรยานยนต์ไปกับคุณพ่อคุณแม่เจ้าขาขอบคุณค่ะ เก็บขาขอบคุณค่ะโชกันพร้อมหรือยังคะ เวลาขวัญข้าวขยับขึ้นมาอีกค่ะขอบคุณค่ะ เวลาเด็กๆขี่จักรยานไปกับคุณพ่อคุณแม่หรือจักรยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นคนซ้อนหรือคนขี่ คนขี่ก็ต้องสวมอะไรคะ หมวกกันน็อก คนซ้อนก็ต้องสวมอะไรคะ หมวกกันน็อก ขวัญข้าวขอบคุณค่ะ เวลาใส่หมวกกันน็อกสำคัญมาก อย่าลืมติดอะไรด้วยคะ ที่ล็อกหน้าของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เกิดว่ารถไปล้มไมโลมืออยู่ที่ตาก้นติดพื้นขอบคุณค่ะ เกิดว่ารถไปล้มหมวกกันน็อกกระเด็นออกแบบนี้ หัวฟาดพื้นสมองจะไหลออกมาทำให้เราเสียชีวิตได้เลย เข้าใจไหมคะ แต่ถ้ายังมีหมวกกันน็อกอยู่ แล้วเกิดว่ารถล้ม หมวกกันน็อกก็จะป้องกันอะไรของเราคะ
สมอง
ป้องกันหัวของเรา ป้องกันสมองของเรานะคะ ใช่ค่ะ แขนขาก็อาจจะได้รับบาดเจ็บได้ แต่สมองเป็นส่วนที่สำคัญนะคะนิรินทร์พร้อมหรือยังคะ ทีนี้มาทบทวนป้ายจราจรกันหน่อย อันนี้คือป้ายอะไรนะคะ เลี้ยวอะไรคะ อันนี้บอกเด็กๆว่าให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวไปทางซ้ายใช่ไหมคะ อันนี้คือป้ายเลี้ยวซ้าย เอาพูดพร้อมกันค่ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ต้องไปทางซ้ายนะคะ อันนี้คือป้ายอะไรคะ คนเก่ง เก่งจังเลยค่ะ ขวัญข้าว โชการ ขอบคุณครับ สนใจหน่อย จอดจัก กรยานใช่ไหมคะเพราะมีรูปอะไรด้วยคะ รูปจักรยานเก่งจังเลยค่ะต่อไป อันนี้คืออะไรคะ ไฟจราจรนะคะสัญญาณไฟอะไรคะขวัญข้าวไฟแดงบิวไฟอะไรคะ ไฟเหลืองไฟอะไรคะ ไฟเขียว krutoy ถามเด็กๆถ้าไฟแดงให้ทำยังไง ไมโลถ้าไฟแดงทำยังไง ไฟเหลืองทำยังไง ระวังเตรียมตัวอย่าไป นะคะไมโลถ้าไฟเหลืองเราจะไม่ไปเราจะเตรียมหยุดเลยนะคะแล้วถ้าไฟเขียวล่ะคะ ไปได้ใช่ไหมคะตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งจังเลย
มันมีให้แดงแม่น้องกับไป
อ้าวอันตรายทำไมคุณแม่ทำแบบนั้นต้องเตือนคุณแม่นะคะว่าถ้าเกิดว่ามีไฟแดงแล้วยิ่งเอาลูกขี่ด้วยไปด้วยก็จะอันตรายอันนี้คือป้ายอะไรนะคะ ป้ายอะไรนะคะลูก ป้ายชื่ออยู่ในถุงเสื้อป้ายอะไรคะ ป้ายห้ามอะไรคะ ห้ามจอดรถใช่ไหมคะอันนี้จอดไม่ได้ตรงนี้นะคะอย่าจอดนะคะ สุดท้ายเลยเหลืออีกหนึ่งป้ายป้ายอะไรเอ่ย ป้ายอะไรคะ นี่คือป้ายทางม้าลายหยุด stop ให้คนเดินทำไมคะข้ามถนนนะคะโอเคค่ะตบมือให้คนเก่งทุกคนหน่อยค่ะเป็นเด็กดีน่ารักป้ายชื่ออยู่ที่ไหนคะ ถุงเสื้อใครไม่ดูแลรักษาป้ายชื่อของตัวเองป้ายชื่อก็จะพังเสียหายเอาป้ายชื่อใส่ถุงเสื้อหนูไอเยอะค่ะถ้าไอเยอะก็จะทำให้เราเจ็บหน้าอกได้เนาะทีนี้มาดูใบงานของเรากันอันนี้รถอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่า car รถนะคะแต่เป็นรถอะไรคะเนี่ยรถตู้นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแวนก็ได้นะคะ มันวาดรูปหรือยังคะ มันเป็นรูปหรือยังคะ ยังไม่เป็นเลยยังเป็นรอยปะอยู่เลยลองให้เด็กๆมาวาดรูปให้คุณครูให้สวยๆอยากเห็นรถของเด็กๆจังเลยค่ะอันนี้เป็นการคมนาคมทางไหนคะเนี่ย ทางบกนะคะต้องเดินบนถนนบนถนนเนี่ยเราเรียกว่าทางอะไรคะ ทางบกแต่ถ้าบนฟ้าล่ะทางอะไร ทางอากาศถ้าที่ในน้ำล่ะทางน้ำอันนี้เราเรียกว่าทางบกนะคะโอ้อยากเห็นจังเลย
ทำไมไม่
ค่ะ krutoy อยากเห็นจังเลยว่ารถตู้ของใครจะสวยบ้างพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราทำกิจกรรมเป็นกลุ่มดีไหมคะ ดีนะคะสีฟ้าไปจับมือวงกลมเลยค่ะสีชมพูมาเลยค่ะทุกสีไปเลยจับมือกันเป็นวงกลมค่ะจับมือกันเป็นวงกลมใบงานวางอยู่ตรงนี้นะคะจับมือกันเป็นวงกลมแล้วทำตากลมกลมกลม